แต่ก็ อาจจะทีเดียวเข้าเลยก็ได้นั่นไงครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลาคีมฮาร์เปอร์ครับ โอ้โห ลูกนี้แบบ ต้อนรับเข้าสู่ต้นทางเกมเมอร์นะครับ โดยผมต้นโทนี่ และนี่ก็คือ Football Manager สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับ วันนี้มาสบายๆกันหน่อยครับ วันนี้ผมจะเริ่มต้นเล่นทีม Brentford นะครับ เพราะว่าวันที่ผมอัดคลิปเนี่ยเป็นวันที่ผมเพิ่งดูเกมระหว่าง Brentford กับ Liverpool นะครับ โอ้โห เล่นมันมากประทับใจมากครับ Brentford ทีมนี้ ผมก็เลยคิดว่าจะมาลองเล่นทีมนี้กันเลยดีกว่านะครับ มาถึงก็สตาร์ทแล้วก็เข้าเกมนะครับ อังกฤษ อังกฤษ โอเค Brentford อยู่ ภาคนี้ Brentford จะอยู่ที่ลีก Championship นะครับ ก็นี่เลย Championship กดเข้าไป เพื่อความรวดเร็วนะครับ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ ก็ database ประมาณนี้เครื่องผมก็สามารถ run ได้โอเคนะครับ ค่อนข้างเร็ว ก็ไปเลยครับ Brentford แผนการเล่น สี่ สี่ สาม สาม นะครับ สี่ สาม สาม แบบมีตัวรับตัว holding หนึ่งตัว เป็นบอล attack ด้วยนะ ถึงก็ คุยข่าวไปก่อนนะครับ อ่า ประมาณนี้ แล้วก็วางแท็กติกกันหน่อย ผมก็มีแท็กติกที่ใช้ประจำอยู่นะครับ ก็คือแผนนี้ เอามาทั้งเซตเลยดีกว่า อันนี้ก่อน อ่า ก็ชอบเล่นเกมรุก entertain ด้วย ก็คงต้องเป็น positive นะครับ บุกหน่อย พอประมาณ อืม อันนี้พอประมาณ เราจะเล่นเกมรุก อ่ะ ประมาณนี้ โอเค อันนี้เราจะเล่นในบ้าน ส่วนแผนนี้เราจะเล่นนอกบ้านนะครับ ก็มาตั้งค่าก่อน นี่ผมก็จะเซตแค่นี้เลย ก็ จากแผนที่ผมมีก็ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วก็ไปดูความพร้อมต่างๆ เช่นพวก staff โค้ช staff โค้ชเป็นยังไง ผมก็มา อันนี้ โอเค ให้โค้ช ยู ยี่สิบสาม จัดการไปนะครับ นี่แมทธิวเบนแฮมนะครับ เจ้าของ จัดการไปเลย เรามีหน้าที่คุมนะครับ ดูแลเรื่องแท็กติกการเล่นอย่างเดียว ส่วนเรื่องพวกนี้ให้ผู้ช่วยหรือโค้ชสตาฟโค้ชเป็นคนจัดการเลยดีกว่า ไม่งั้นมันจะทำงาน เหนื่อย นะครับ เราอาจจะทำงานเหนื่อย จ้างมาแล้วก็ต้องใช้ให้คุ้มนะครับ โฟกัสกันที่แท็กติกการเล่นเลยดีกว่า ไป จะซื้อจะขายก็จัดการไปเลยครับ เราไม่ได้เน้นที่ตัวนักเตะนะครับ เราเน้นที่ระบบการเล่น เฮ้ย อันนี้อะไร อ๋อ โอเค การฝึกได้ อันนี้รับเมลอ่ะ โอเค ก็ดี รับเมลของพวก ยู ยี่สิบสาม กับ ยู สิบแปด เนี่ย แจ้ง พวกแจ้งรายงานการฝึกซ้อมอะไรแบบ ไอ้พวกเนี้ย โค้ชก็จะรายงานมา อ่ะ อันนี้ก็ติ๊กไว้ด้วย confirm โอเคอันนี้เป็นคำสั่งตะโกนข้างสนามผมก็ให้ผู้ช่วยเป็นคนจัดการไป ติ๊กไปติ๊กไป เปิดเซฟมาก็ต้องมาจัดการเรื่องพวกนี้ก่อนเป็นอันดับแรก พวกนี้ก็เอาให้ฝึกเป็น double ไปนะครับ พวกฟิตฟิตเนี่ยฝึก double ไปเลยอันนี้ไม่ซีเรียสครับ ยังไงก็ได้ ฝึกยังไงก็ได้ไม่ให้โหลดนะครับ เตรียมตัวคร่าวๆนะครับ อันนี้ผมก็กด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 ไปนะครับ เป็นการสัมภาษณ์นี่ผมไม่ค่อยไม่ค่อยสนใจมาก อ่านี่ก็ซ้อมภายในทีมนะครับ เป็นการกระชับมิตรภายในทีมนะครับ แบ่งทีมซ้อมไป อ่า ทั้งสองทีมเนี่ยใช้แผนเดียวกันเลยนะครับ โอ้ยประตูนำไปเลยครับโทนี่ คนนี้เหมือนจะยิง Liverpool ด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เฮนรี่ ใช้ได้ครับลูกนี้ จบครึ่งแรกทีมชุดหลักนะครับนำไปก่อนหนึ่งศูนย์รูปแบบการเล่นเหมือนกันเป๊ะ set piece ผมจะไม่ตั้งอะไรนะครับ ปล่อยให้มันเป็นจะไม่ fix อะไรมาก เพราะว่ามันจะไปเสียรูปแบบในการเซตตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันมี pattern อยู่นะ ผมใช้ pattern นี้ไง บางทีถ้าไปเลือกคนเตะมุมเงี้ยมันก็จะเสียรูปแบบ จริงๆถ้าถ้าละเอียดก็ใช้ได้นะครับ เลือกไปเลยว่าใครจะเป็นคนเตะมุมเตะฟรีคิกอะไรอย่างเงี้ยแต่ผมก็ปล่อยไว้ก็ไม่ได้มีผลเสียอะไรโอเคเริ่มครึ่งหลังกัน ชมหน่อยชมหน่อย ไป อือโดนเข้าไปครับลูกนี้ <laughs> โอ้โห ตัดยาวลูกนี้ อือติดกองหลังครับ ทูนี่ เฮนรี่อีกแล้ว โอ้โอ้โห cut back ลูกนี้ สวยงามครับ เฮนรี่นะครับ เปิดลูกเลียดตัดหลังมาให้โทนี่ซัดเข้าไปครับ อืมว้าว เหมือนจะโดนสวนกลับนะฮะ อ้าว เล่นเบาๆ ทีมเดียวกันนะ อะไรกันเนี่ย โดนใบแดง นี่บอลอุ่นเครื่องไปในทีมนะครับ โอ้โห ทำไมต้องเล่นแรงกันขนาดนี้ ก็เดี๋ยวช่วงอุ่นเครื่องเดี๋ยวผมจะข้ามไปกันแล้วกันเนาะ เดี๋ยวเราไปเจอกันอีกทีตอนเริ่มฤดูกาลแรกเลยนะ เริ่มเตะนัดแรกเลยแล้วกันนะ โอเคนะ แผนใช้ได้นะครับ เอาประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวผมก็จะตัดคลิปตรงนี้ไปแล้วไปเจอกันนัดแรกนะครับ ลุยกันต่อเลยแล้วกันนะครับ อย่างรวดเร็วนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการเริ่มนัดแรกของผมแล้ว มาดู scout รายงานผลมาก่อนนะครับว่า scout ของคู่แข่งได้อะไรมาบ้างครับ โอ้ เล่น defense แล้วก็ทีมเชฟฟรุตเซตตรงนี้ก่อนทุกครั้ง ดูก่อน เช็คก่อนว่า tactic โอเคไหมอืมเล่น control นะ ก็โอเค อันนี้โดน defense ด้วย โอเค น่าจะไม่มีปัญหา ลุย โอ้ได้มงก่อนนะครับ เอาละเราตัดบอลได้ครับ ดาวกาด ดาวซินวาตรงไปทางซ้ายให้เฮนรี่ครับ เฮนรี่เลี้ยงขึ้นมา เปิดจาเน็ตได้มงโอ้โหเข้าไปเลย สวยงามครับลูกนี้ สวยงามครับ go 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 มาดูภาพช้ากันครับ บอล เฮนรี่ครับ กระชากทางกราบซ้าย ตัดเข้าในมาให้จาเน็ตกระโดดมงเข้าไปครับ โอ้โหลูกนี้จาเน็ตเป็นกองกลางนะครับ บอกคือบอก สอดขึ้นมาเติมทำประตูได้นะครับ สุดยอดเลยเอาครับ เจ้าบ้านเหมือนจะได้ลุ้นบ้างเอาแต่จะเป็นลูกสวนกลับของเราหรือเปล่าครับ เอ็มบูโมครับ เอ็มบูโมกระชาก โอ้โห เรียบร้อยครับ ลูกนี้สวยอีกแล้ว เรียกชื่อถูกเปล่าก็ไม่รู้นะครับ เอ็มบูเอโมครับ เอ็มโบโมเออ ซัดเข้าไปครับ เข้ามุมไป ก็สบายๆครับ งานถือว่าเป็นงานง่ายครับ เกมนี้สตีเวนเอททีมลีกวันหรือลีกทูนี่แหละเนี่ย เออเขาจะเปิดเล่นเล่นเร็วลูกนี้ครับ เกือบสังเกต <coughs> การยืนตั้งรับของทีมผมครับ ยืนเรียงแถวเลยฮะ <laughs> จบครึ่งแรกไปครับ เรานำอยู่ สองศูนย์ เดี๋ยวต้องเช็คก่อนนะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรไหมโอเค ไม่มีนะ ลุยกันไปเลยนะ เหมือนเจ้าบ้านเจ้าบ้านได้ตั้งเกมลุกเข้าใส่นะครับ แต่เราก็รอจังหวะสวนกลับนะ จะเปิดสวนขึ้นมาลูกนี้โดนสกัด ก็เปิดกันไปเปิดกันมาครับ อุ้ยเขาได้ยิงแล้ว เกือบไปนะฮะโซเลนเซ่นครับ ส่งให้เอมิเลโนเปิดเข้ากลางอ่ายังไงครับอ๋อจะ นึกว่าจะได้ครับ เป็นลูกล้ำหน้าไปก่อน เป็นลูกทุ่มของสตีเวนเอ็ดนะ บอลเปิดเข้ามาไม่ติดโซเลนเซ่นนะครับ กูดมงอีกทีเขาพยายามยังได้อยู่ครับเปิดอัดเข้ามาได้มง เป็นลูกสวนกลับของเบรนท์ฟอร์ดโยนไปเลยครับลูกนี้ <laughs> ไม่มีอะไรครับอ้าวอ้าวเหมือนจะพลาดหลังก็พลาดแล้ว หลังก็พลาด ไม่คมครับโอ้โหติดเซฟ เฮนรี่ครับโอ้โหเล่นเร็วลูกนี้จากผู้รักษาประตู เฮนรี่จะกระชากไปถึงไหนครับ อ่าคืนให้เอมิเลโนยังเคาะบอลกันอยู่ตรงกลางครับ เฮนรี่ครั้งหนึ่งครับซ้ายพยายามจะกระชากครับแต่ว่าติดบล็อกของฮัตตันครับโอซู เอมิลาโนครับ เฮนรี่เอาบอลเร็วครับพากไม่ทันเอมิเลโนเอโอ้โอ้ต่อบอลกันไวนะครับใช้ได้โอ้โหยิง พลาดตัดมาที่แนวรับเราอีกแล้วนะครับ เฮ้ยเขาก็ตั้งเกมบุกได้ดีเนี่ยเฮ้ยนี่ผม ทีม Championship นะให้ ดาเนียลครับโอ้โหเหมือนจะหมดเวลาแล้วนะก็ไม่มีอะไรให้แก้เกมนะครับสบายๆวันนี้ นี้การซ้อมก็ผมก็ไปอัดเพิ่มมานะครับ ซ้อมแน่นทุกวันเลย <laughs> ไม่มีพักเลยนะครับ จัดเต็ม ดูตารางการซ้อมของผมนะนี่นะ จัดเต็มมากนะครับ เสร็จแล้วผมก็ไปยัดใส่ นี่ยัดใส่เลย อย่างนี้ครับ ผมยัดไปประมาณหนึ่งเดือนอ่ะ ก็เป็นแพทเทิร์นนี้เลยเห็นไหม เจอเบอร์มิงแฮมนะครับ ไปเยือน เบอร์มิงแฮมนะครับ อืม scout โอเค รูทวันตั้งค่าเหมือนเดิม โอ ไอ ก็ต้องเซตไว้ทุกครั้ง มาเลย เลือกตัวมา โอเค squad ทีมเราก็ถือว่าโอเคนะ ยังครบอยู่นะครับ ถ้าจะขายก็คือแบ็กซ้ายนี่แหละ เพราะว่ายัง ซื้อมาเติมไม่ได้นะ ตลาดยังไม่ให้ซื้อนะครับ โอเค ฝั่งหนึ่งใช้แผนอะไรอ่ะ สี่อุ้ยสี่สามสามแปลกๆด้วยนะ สี่สามสาม รับแคบหน่อยแล้วกันนะครับ เพราะว่าเขาเล่นแบบรูทวัน เอ่อ ตั้งรับหน่อยๆ ระมัดระวังรัดกลุ่ม เขาเล่นแบบรัดกลุ่มนะครับ เราต้องต้องยืนกว้างไหมนะ อืม โอเค เอาตามนี้ไป แคป ยืนดูตรงนี้ไว้นะครับ อ่า ฟุต แบบนี้หน่อยนะ ลุย นี่พยายามแทงทะลุช่องนะครับ เพราะว่าเขาน่าจะหลวมนะ เขาเล่นแบบค่อนข้างยืดหยุ่น มาดูกันครับ เบอร์มิงแฮมต้อนรับการมาเยือนของเบรนท์ฟอร์ด เปิดมาที่เบอร์มิงแฮมได้โหย เฮนรี่ครับไปทำฟาวล์ จะโดนใบเหลืองไหมเนี่ย โอเคครับ ไม่มีอะไร ตัดมาที่ลูกทุ่มของเบรนท์ฟอร์ดนะครับ ก็อดรอสนะครับ โอ้โห คืนหลังไปถึงโซเลนเซนเลยนะ จาเน็ตนะครับ เอมิเลียโน เฮนรี่ครับ เฮนรี่อีกแล้ว เฮนรี่อีกแล้ว ตัด ยังไงครับ ยังอยู่ โอ้โห ปัดด้วยมือครับ ใครวะเนี่ย โกชื่ออะไรวะ อิทูไลท์นะครับ อิทูลิตนะครับ ลีด โอ้ ลีดมงออกมาครับ แม่ถ้าได้นำก่อนนี่มันนะ เอมิเลียโนครับ ดาวซินวา อุ้ย ได้ซัดนะครับ แต่ติดบล็อก เอาจะเป็นลูกสวนกลับครับ ยังไงครับ เบอร์มิงแฮม ยังเคาะๆกันอยู่ เบอร์มิงแฮมชุดสวยนะเนี่ย วาเลรี่ครับ ซานเชส เฟรน ยังเคาะอยู่แนวหลังครับ เหมือนเขาจะเล่นแบบต่อบอลนะเนี่ย ค่อยๆเคาะไปนะครับ อ้าวยังไงครับ เราได้แย่งครับ <laughs> ก็อดดอสครับไปแย่งบอลมาได้นะครับ ยังไงครับ เอาส่งมา อีมิเลโนจะซัด ไอ้หนูซัดไปติดบอลอีกแล้วครับ บอลบอลไวมากครับ พากไม่ทันอีกแล้ว stat เราดีอยู่นะ เขายังไม่ได้ยิงเลยนะครับ แต่ก็ อาจจะทีเดียวเข้าเลยก็ได้ นั่นไงครับ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ลาคีมฮาร์เปอร์ครับ โอ้โห ลูกนี้แบบต้องต้องมีดวงนิดนึงนะครับ โอ้โห สุดยอดเลย เราเกิดอะไรขึ้นกับเกมรับของเรานะครับเนี่ย เปิดมาลูกนี้มันไม่มีอะไรครับ โกเป็นอะไรของเขานะครับ ดาเนียลฮะ เหวอเหวออยู่ๆก็เหวอเลยครับ ยังพูดไม่ทันขาดคำนะครับ ว่าเขายังไม่มีโอกาสยิง ไม่เป็นไรครับ เวลายังเหลือ ถ้าดูลูกสองก็คงต้องปรับเกมนะครับ เสียบเข้าให้ครับ ยังแย่งได้ครับ ดาซินวา เลี้ยงรอจังหวะเพื่อนครับ เปิดมาทางซ้าย เฮนรี่กระชาก อ้าว ล้มไป ไม่ว่าอะไรครับกรรมการ โซเลนเซน เฮนรี่อีกแล้ว ดาซินวา โอ้โห บอลไวครับ ทางขวาว่างนะ ทางขวาบ้างก็ได้นะครับ เฮนรี่อีกแล้วครับ ดาซินวายิง โอ้ ไม่ได้ลุ้น โอเคครับ ยังเป็นของเบรนท์ฟอร์ด จบครึ่งแรกครับ บุกแหลกเลยฮะ แต่ว่าไม่ได้ประตูนะครับ อืม ยังไงดี ต้องปรับอะไรไหม เรายังเล่นดีอยู่นะครับ เอาจริง นะครับ แต่ว่าแบบจบไม่คมนะ มาดูข้างหลังครับ ลุยกันต่อ พยายามจะเล่นบอลไวขึ้นนะ นี่เขายังไม่ได้ยิงเลยนะ เบอร์มิงแฮมอ่ะ เปลี่ยนตัวแล้วกันนะครับ เอ็มโบโมกองหน้าเราเล่นไม่ค่อยดีนะครับ เปลี่ยนออกกลางสลับ ดาซินวาขึ้นมาเล่นด้วยนะครับ แล้วก็เอาปาสติสเต้ครับ เปลี่ยนสองตัวเลย เรายังบีบกันไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่ โอเค ยังตัดบอลได้ กอดดอด เลี้ยง อ้าว ติดเฮนรี่ เก็บบอลได้ครับทางซ้าย เอ้า เลี้ยงไปไหนครับ ส่งกลับมาบาติสเต้ โอ้โห เหนียวเหลือเกินนะ คือจังหวะยิงเรามี เราสร้างโอกาสได้ แต่เราจบไม่ได้นะ ลองนะ บอลไวหน่อย พยายามแทงทะลุช่องให้มากขึ้นนะครับ ก็คือเบอร์มิงแฮมก็ ยังยังไม่ได้ยิง จะจะจังๆเหมือนกันนะครับ เฮนรี่ โอ้โห ลูกนี้ออกมาแล้ว สวยครับ เฮนรี่ โอ้โห กว่าจะมาครับ ลูกแรก ดาวกาด ดาซินวาคือดาวกาดเปิด เปิดเลียดครับ อองลีวิ่งเข้ามา โอ้ย เฮนรี่นี่ผมเรียกอองลี เฮนรี่วิ่งเข้ามาซัดเข้าไปครับ สวยอยู่นะ เขามีการปรับเปลี่ยนตัวนิดนึงนะ เราก็ต้องปรับตามนะครับ โอเค เราเปลี่ยนไปแล้วนะ เปลี่ยนนี่ตัวแล้วกัน โอ้โห โอกาสยิงบ้าไปแล้วครับ เข้าประตูเดียว <laughs> อ่ะฮะ ยังมีนาทีบาปไหม โอ้ ไม่มีนะครับ จบไป โอเคนะ ไม่แย่ เราไปเยือนนะ ได้หนึ่งแต้มก็ ถือว่าไม่เสียหายอะไรมาก แต่ในบ้านเนี่ยเราต้องชนะนะครับ